หนึ่งวันกับการตัดสินใจแบบด่วนจีเพื่อจะไปซื้อ Dairy Queen
อันนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา อันนี้ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะ เราอาจจะต้องไปตรงอื่น
น้องคนนี้ก็น่ารักน้องคนนี้ก็น่ารัก
ได้หรอกอ่ะ ทำไมน้ำมันซ้ำอ่ะ โต
อุ้ย
หมดค่ะ
หมดแล้วหมด แต่ไบโอเขาบอกว่าก็ดีนะไม่ไบโอก็ดีนะไบโอก็ดีนะ
อันนี้ อันนี้
เอาไบโอเหรอ Wake up cooling มาซะนี่ไงกาแฟ
เออ ก็เอานั้นไป
แต่เป็นแผ่น Hydrating Lifting สีอันนี้อะ น้ำปะ
เออเนียนนุ่มอิ่มน้ำ
ฉันเป็นคนหน้าแห้งฉันควรเติมน้ำไหม Relax Wake up cooling อยู่นี่ให้เลี้ยงมั้ง อันนี้ Brightening Whitening Sleep อันนี้ช่วยอะไรวะ
ไหน ผิวพักผ่อนไม่เพียงพอ แบบว่า
หรือฉัน โอ๊ยสดไปเข้าคุณพี่
ก็แปลว่ามันอยากให้แกซื้อ
ไม่เอา ขอคิดก่อน โอ๊ยแต่มันอันนี้มันเอาวิตามินนะ
เออไงก็จะไม่เอาหรอ
ก็ฉันมีสมาชิกมันมีสิทธิ์แลกซื้ออย่างอื่นได้ถ้าซื้อถึงงบว่าแล้วแกก็เดินหนีออกไปเลยแล้วฉันไม่รู้จะแลกซื้ออะไร ฉันก็หยิบไอ้นี่มาแล้วแกไม่เอาฉันก็เลยเอาอายแชโดว์มา39
ว่า
บาท
อุ้ยน่ารักอ่ะ
รู้ไหมว่าฉันอะตามหาอันนี้นานมากเพราะว่าตอนที่แบบเขามีแลกซื้ออะฉันอยากได้ใช่ป่ะแต่เขาบอกว่าหมดตลอดเลย
อะ ห้าสามสิบ ไม่ใช่อันนี้69เฮ้ยอันนี้69ถูกแล้วอันนั้นหกอะไร
98ถูกแล้ว
ขวดน้ำหอมใช่ป่ะ เออลืมกลิ่นอะไรจ๊ะ
กลิ่น
เอามาเหมือนกันใช่ปะโตเกียวดีป่ะ
โตเกียว
แต่เรารู้สึกกลิ่นตรงนี้หอมมากแต่ไม่รู้ของอะไร โตเกียว แล้วฟิลถามว่าในนี้มีแค่ของตัวเองใช่ไหมฉันบอกใช่ มีอะไรอีกป้าดูดีๆเด้อ
ที่นี่
สอง
มีเบอร์หนึ่งอะใช้ไม่ได้แล้วก็เบอร์นั้นเบอร์ใครวะ
นี่ไม่หอมทำไง เหมือนครีม แต่แบบที่มันไม่โดดอะมันเลยหอมอะแล้วปกติเป็นคนไม่ฉีดน้ำหอมอะเอซันชายกลิ่นแรก น่าจะกลิ่นซันชาย หอมแบบ หอมอะคือตอนฉีดไม่ค่อยอะไรใช่ปะแต่พอมันผ่านไปจนเราจะกลับแล้วอะเออ
สักพักอ่ะ
แม่งแบบ
ก็เหมือนกันเนี่ยเราไม่รู้ด้วยนะว่ากินอะไร
กลิ่นดีมากอะ
ได้กินแล้ว
กลิ่นเหมือนสายไหมเลยอะ
ใช่ไหม
เออ ที่ไปอะตั้งใจจะไปซื้อ
ไอติมกลับมา
Dairy Queen แต่สิ่งที่ได้กลับมา
ไม่ใช่ไอติม
ยาสีฟัน ลิปบาร์มาร์กน้ำหอม KFC ไม่รู้เท่าไหร่แล้วคูณอยู่ โอเค
แต่มันไม่แพง
โอ้ยเราจะดมยาสีฟันหนึ่งวัน กับการตัดสินใจแบบด่วนจี เพื่อจะไปซื้อ Dairy Queen
จริงแต่ได้ทุกอย่างยกเว้น
ที่ลดราคาจาก 259 เหลือ
Dairy Queen
98 แต่ไม่ได้
แต่เราได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง ที่ไม่ใช่ Dairy Queen
ใช่ไหม
แล้วก็ราคาแรงกว่าโปร Dairy Queen ที่เราจะเอา ทำไม
ทุกอย่างยกเว้น Dairy Queen
ไปลองข้างนอกไม่ได้ไหม
อุ้ยแล้วตะปู
ไปดูกล่องสุ่มกัน
ก็ให้มัน ไม่ด
กล่องสุ่มขนม
ู
ไปแล้ว
ไม่ดู
ไม่มีกิฟต์มาใหม่ด้วย
ไม่มีหัวจะติดอยู่แล้ว
ไม่มีหัวจะติดอยู่แล้วแต่นั่งก่อนเพื่อนเลย
เอ้ย อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
เล็บฉันติดได้
อันนี้น่ารัก
อุ้ย อุ้ยแต่ของบัตรเหรอ
เออ
คิตรีซื้อสิ
ฉันเห็นคนเอาไปห้อยโทรศัพท์ เขาได้สีแดงอะอยากได้สีแดงด้วยเลย
เออว่ะ
สีแดงสวยอะ
ซื้อไหม
PTPU
ข้าวฉัน
ทิชชู่อะไรเนี่ย
เอามาให้ไง
เอาทำอะไร
เธอแกะไปแล้วแล่น
เผื่อไอ้นี่ไงเผื่อเช็ด
จะบ้า
อาจจะว่ามันไม่ได้ ถามว่ามันดีไหม ก็ไม่ดี แต่มันก็ดี มันดีที่เราจะได้อันที่ชอบ แต่มันไม่ลุ้นอะ
ใช่
ไม่ใช่ ไปได้ตัง
เดี๋ยวมานะโอเค
ทำไมมันเป็นดำเหลืองวะ เอ้ย แดงเหลืองวะ ไม่เป็นแดงขาววะ ทำไมเป็นแดงเหลืองเนี่ย
อ่ะก็เอาตัวเองมาเอามาห้อยอะไรอ่ะ เออ
โทรศัพท์ไง อุ้ยยาวนะเนี่ย บัตรพนักงาน
เออเผื่อบริษัทมีให้
เฮ้ยเฮ้ย นกหวีดครูพละ นกหวีดครูพละ
เอมี่เอมี่ ฉันซุ่มซ่ามรับดิ ระวังระวังระวัง
อุ้ยได้เยอะจัง
เหมือนลำอ่ะ เหมือนครูพละเลยแล้วใส่เสื้อเหมือนครูพละอยู่เดิมอีก
นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย ไม่มีเล็บอะ
การหนีบโทรศัพท์ไง
ไม่ให้หนีบกับอะไร
บัตร
คิวถึมากเราต้องมีมาให้2ชิ้นนี่ไม่ใช่หรอ
ห้อยด้วย
อยู่ในถุงนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ขยันซื้อกระเป๋าตังค์มาก
อุ้ยมันน่ารักอ่ะ ทำไมมันมีมาชิ้นเดียวอ่ะ
มันไม่ใช่กระเป๋าตังค์นะเว้ย
ไม่คืออะไร กระเป๋าใส่บัตร
เออ
ทำไมมันมีมาชิ้นเดียวอ่ะหน้าไอ้นี่มันมีให้2ชิ้นนี่
บ้ามันให้เลือกลาย
จริงเหรอ
เออ
บ้า
จริงๆเนี่ย
อ๋อมันหน้าหลังเหรอ
มันให้เลือกลายเออ
ไอ้บ้านึกว่ามี2ชิ้นมีหน้าหลัง
จะบ้า อ๋อคิดมาแล้ว
เออน่ารักอ่ะไม่ละลายก่อนเหรอ
ใส่ไปครึ่งแก้วพอนะอย่าให้ เยอะเกิน
ครึ่งแก้วคนเราไม่เท่ากัน
อะไรนะ
อ่ะ
อุ้ยมันไม่แน่นน่ะน้ำแข็งมันไม่แน่นน่ะไม่พอข้างล่างอ่ะมันเป็นน้ำแข็งไงเนี่ย
อืม
น้ำแข็งไม่ติด
แต่ฝั่งเนี้ยมันดูดีนะเว้ย
เจ้าฝั่งเนี้ยส่งอาจารย์
อุ๊ย แต่ฝั่งเนี้ย
แต่ฝั่งเนี้ย
ไม่ได้เลย
รีบรีบรีบวางดิรีบวาง
แล้วเหลือน้ำแข็งนะ
ท็อปอีกเหรอ พอแล้วใส่ฟองเลย
ทำไม
ทำไมทำไม จะทำใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ
แล้วเหลือน้ำแข็งนะ ลองดู รสชาติมันไม่ได้แย่นะ
มันไม่แย่อร่อยอยู่แล้วกาแฟบอกมะพร้าวอ่ะ
ถ้างั้นของ อ๋ออันนี้มันไม่หมดอยู่แล้ว
แล้วก็นอนไม่หลับพรุ่งนี้ตาสว่างค้างจ๋อ
อะไร
พรุ่งนี้เล่นเช้า
นอนไม่หลับเหรอคืนเนี้ย
เออ
และให้ฉันกินกาแฟตอน5 โมง
กินไปเถอะ
ไม่ไหวแล้ววะ หรือว่าเนี่ยเราทำได้เราแค่รู้ว่าเราผิดพลาดตรงที่เราใช้น้ำแข็งผิดประเภท
เออ
อืม
พรุ่งนี้เราก็ใช้น้ำแข็งป่น
ไม่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะพกน้ำแข็งอะไรมาแต่เขาบอกว่าจะพกตามน้ำแข็งที่นักศึกษาเขียนใช่ไหม
ก็อัดให้แน่น
ก็น่าจะมีคนใช้น้ำแข็งป่นแหละ
เราเอาแก้วทรงไหนไปนะ
แก้วทรงสูง ทรง
ตรงๆเลยนะ
กลมสูง
อุ้ยแล้วมันแคบใช้ไม่เยอะหรอก
แต่มะพร้าวเขาอร่อยนะ
แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องซื้อกาแฟอีก 40เหรอ
ๆเนี่ยการันตีโดยลูกที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
เออทำไมไม่ขอนะ
รสชาติมันเบาอ่ะเหมาะกับคนแบบ
ใช่มัน คนไม่กินเออ
ไม่ชอบรสกาแฟ ตรงคอนเซปต์ที่เราเขียนไปเลย
ไม่ตรงได้ไงกับบอกแกทำกินแล้ว
อืม แต่อยู่บ้านฉันไม่ได้แยกชั้นไงฉันไม่ผสมรวม
จะบ้า ต้องทำให้เร็วที่สุดและถ่ายรูปให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะรวมกัน
อืม
เสร็จแล้วเราต้องรีบยกมือให้อาจารย์ตรวจ
แกก็นี่ดิ
ไม่เรายกมือ
เอาน้ำแข็ง
ให้อาจารย์ตรวจก่อนที่จะใส่น้ำมะพร้าว
เอากาแฟใส่เอาพลาสติกใส่โปะแล้วก็แข็งใส่ไป
เราทำได้นะเว้ย
อารู้
ซื้อแผ่นใสตัดวงกลมแล้วก็ใส่แก้ว
เออเอาใส่แบบใส่ใส่อ่ะไม่ให้รู้อ่ะ
ไม่เอาต่อไปไม่โกง
โกงหน่อยเด้อ
ก็โกงตอนเด็กไง
ฟองนมซื้อนมจืดไง
อืม
ปนน้ำแข็งเราก็ตีแต่เราไม่มีที่ตีใช้มือตีเป็นชาติเลย
จริง
อาจารย์น่าจะมีปะ เพราะไม่งั้นเราไม่กล้าทำหรอก อ๋อตอนนั้นเราจะทำเพราะแกบอกแกจะเอามาจากบ้าน
อืม
แกจะไปตีของแม่แกมา
แล้วฉันโทรไปหาแม่ใช่ไหมฉันลืมไปว่าแม่ฉันบอกว่าก็ซื้อเลยมันอันละไม่ถึง100
แล้วเราใช้ครั้งเดียว
ซื้อทำไม
ใช่ไหม ก็ซื้อเลยมันอันละไม่ถึง100
ทำตัวว่ะ
เอานิ้วจิ้มฟองนมกินก็โดนด่า
โอ้แล้วลืมให้ดูสลิป
โกงโอนใหม่ ฟิลมันโกงเรา
โอนใหม่ละโกง
ไอ้แกปิบอยู่
แกห้ามทำหกนะ
ทักษะยิ่งชีพนะเว้ย เดี๋ยว
แกข้าว ฟิลดูมันทำตัวฟิลคบกับคน
ดู
เฮ้ย
แบบนี้ไปได้ไงอ่ะ
เกทับเกทับ
แกไม่ได้อยากหาของทงของถูกอะไรหรอกแกแค่หาเรื่องขัดฉันไปงั้นแหละ
ฉันมองหลักเศรษฐกิจบอก ยังไม่ได้เกิดอีดูสิดิมงกวน อุ้ยความจริงถ่ายเหรอ
เทเลย ถ่ายอะไร
ถ่ายลงนี่
ทำไมใช้คำว่าถ่ายอ่ะ คนที่ไหน
ถ่ายเทไง
อ๋อก็ได้
ว่า และนี่ก็คือวิธีทำเค้กกล้วยหอมฉบับเด็กหอนะคะ
เย้
ณเดชน์กับยาย่าเมื่อก่อนก็แบบเนี้ย
นี่
นี่ ซีนพ่อแม่เจอกันมาก
โอมาเอใส่ใจเวอร์
นางเอกเริ่มมโนแล้ว
โดนแล้วโดนหมาเด็กเต้น ใส่ใจเวอร์นี่แหละ
แม่อาจจะเป็นหัวหน้าห้องก็ได้ก็เลยรู้ชื่อทุกคน จะบ้ามันใช้ชีวิตมากี่ปีไม่รู้ตัวว่าต้องทำยังไงจนผู้ชายพูดคำเดียวนั่นนะ อะไรแค่
ว้าย
บอกทางไปโรงเรียนชอบเขาเลยเหรอ
รักแรกพบ
จะบ้ามีจริงหรือ
มีจริงหรือ
นี่
อุ้ยใครอ่ะหล่อนะเนี่ยเอาละเอาละ
พระรองบทพระรองเอ้ยมาแล้วนางร้ายนี่พระรองพระรองไอ้นี่ตัวร้ายชิบเป่งเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่มีซีนพระรองสักที
รีบมาเถอะตัวร้าย เฮ้ย แล้วพรุ่งนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไงอะ นี่กู
อะไรคือเสร็จยังอะ ยัง
เหลืออะไรอีกอะ
เล็กตอน ประเด็นอะอีนั่นจะรู้เรื่องมอต้นอีพวกนี้ได้ไง
เพราะว่าไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
ดีนะเพื่อนมันไม่หูเบา
เอาถุงออก
เอาถุงออกหูก็เปื้อนเลย
ไม่เปื้อนมันอยู่ทรงแล้ว ผมอะเอาออกได้
ลุงนี้กูน่าจะแบบปาดขอบหัวอย่างเงี้ย
หูไม่เปื้อน
พัดลมมาเปื้อน
โอ้ ขอบคุณที่เช็ดแฟนเรานะ
ทีนี้ไม่นึกถึงเขาพูดพระเอก โอ้โห
เรา
แม่ง
ไปจำ EP ไหม
โอ้ย
อัน
โอ้ยมันก็ต้องผ่านคนด้วยเหรอมาอายเลย
ไม่มีอะไรน่าอายแล้ว
เหรอ
ตอน
เอาไว้แบบว่าถุงครอบ
เออ เอาไหม
คนน้อยกลางคืนเขาไม่ออกจากห้องกันหรอกเขากลัวยุงกัด
แต่เสียงคนอยู่ตรงโถงอะ แต่แม่หออาจจะมองอยู่ แล้วก็วงจรปิด <laughs> มาคุมหัวทำไมว่าฝนตกในตึกเหรอ